ซากุยะไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้จนกว่าจะตุยกันไปข้าง เธอพุ่งเข้าประชิดเหวี่ยงดาบตัดมืออสูรยักษ์จนขาดสะบั้น มันทำให้อสูรยิ่งคลุ้มคลั่ง อสูรแมงมุมปล่อยสายฟ้ากวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศ ซากุยะยกดาบมูรามาสะมากำบังสายฟ้า แต่ก็ต้านได้เพียงไม่กี่วิ อสูรแมงมุมยักษ์ทรงพลังมาก ทั้งหมู่บ้านโดนทำลายจนราบคาบ ซากุยะไม่มีทางสู้ เธอตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเหล่าอสูรคลั่งทะลวงออกมาจากนรกและเขมือบมนุษย์ เหล่านักล่าอสูรจึงต้องยืนหยัดสู้กำจัดอสูรเพื่อปกป้องโลกกับ sakuya Demon Slayer ซากุยะดาบพิฆาตอสูร เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ในอดีตกาลเคยมียุคสมัยที่จิตใจมนุษย์ตกต่ำทำแต่ความชั่วไม่นับถือเทพเจ้า ส่งผลให้ความชั่วร้ายแผ่กระจายไปทั่ว เพิ่มพลังให้เหล่าอสูรภูเขาไฟฟูจิปะทุเปิดทางให้อสูรคลานขึ้นมาจากนรก ในขณะที่ผู้คนหวาดกลัวและโดนอสูรเข่นฆ่า ชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น เขาคือโยชิอากิ ซากากิ เป็นนักล่าอสูร ดาบที่เขาใช้คือดาบมุรามาสะในตำนาน ว่ากันว่าเป็นดาบระดับเทพที่ตัดคออสูรได้ แต่ผู้ที่กวัดแกว่งมันจะต้องเข่นฆ่าอสูรอย่างไม่ลดละ ไม่งั้นจะถูกดาบสูบกินพลังงานชีวิต แต่จุดอ่อนของมนุษย์คือเราจะชราภาพตามอายุขัยที่มากขึ้น และเมื่อใดที่แสงเทียนแห่งชีวิตดับลง คนตระกูลซากากิก็จะสู้ขิด ก่อนเทียนของเขาจะมอดดับ โยชิอากิได้ต่อสู้กับอสูรกัปปะ เขาพ่ายแพ้ก่อนจะตุย เขาได้ส่งต่อดาบมุรามาสะให้ซากุยะ ลูกสาวของเขาเป็นผู้สืบทอด เป็นนักล่าอสูรคนใหม่ของตระกูลซากากิ ซากุยะปะทะกับอสูรกัปปะ เธอสังหารมันได้ เป็นเวลาเดียวกับที่เธอได้ยินเสียงเด็กร้อง เป็นเสียงของอสูรกัปปะน้อยที่ยังเป็นทารก เป็นลูกของกัปปะที่ซากุยะเพิ่งฆ่า ซากุยะตั้งชื่อกัปปะน้อยว่าทาโร่และรับเลี้ยงเขาไว้ 6 เดือนต่อมาณบ้านตระกูลซากากิ ตั้งแต่ภูเขาไฟฟูจิปะทุทุกหย่อมหญ้าก็เต็มไปด้วยอสูรคลั่งกินมนุษย์ พวกมันอยู่ภายใต้อานัตของอสูรแมงมุมยักษ์ มันคือพญาอสูรขนาดยักษ์ที่อยู่ในภูเขาไฟฟูจิ หากกำจัดอสูรแมงมุมยักษ์ได้ อสูรทุกตนก็จะเผ่นหนีกลับนรก โลกก็จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และคงมีแต่ซากุยะ นักล่าอสูรผู้ถือครองดาบมุรามาสะเท่านั้น ที่จะกำจัดอสูรแมงมุมยักษ์ได้ ทางหน่วยพิฆาตได้ส่งนักล่าอสูรอีก2คนมาช่วย คือมาชิรางิและนิคาราสุ ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น หนุ่มน้อยคนนี้ก็โผล่มา เขาคือทาโร่กับปะน้อยเมื่อตอนต้นเรื่อง 6 เดือนก่อนทาโร่ยังเป็นทารก แต่เขาโตเร็วมาก ภายใน 6 เดือน เขาก็โตพอๆกับเด็ก 10 ขวบแล้ว เทียนแห่งชีวิตของซากุยะละลายเร็วมาก แต่ท่านปู่บอกว่า หาก sakuya กำจัดอสูรแมงมุมยักษ์ได้ ดาบมูรามาสะจะสูบกินพลังชีวิตที่มหาศาลของแมงมุมยักษ์ และจะยืดชีวิตคนตระกูลซากากิไปได้อีกนานมากๆ เมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม พวก sakuya ก็ออกเดินทางกันแล้ว การเดินทางในตอนเช้าเป็นไปอย่างราบรื่น มีชาวบ้านเดินไปมาเยอะมาก แต่พอตกกลางคืนนั้นมันคนละเรื่อง มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืด เป็นยามดึกที่อสูรออกล่า พวก sakuya เดินมาถึงเรียวกังแห่งนี้ โดยมีชายหน้าตาโรคจิตมาเปิดประตูให้ ทันทีที่เห็น sakuya มันก็แสยะยิ้ม แต่เจ้าหมอนี่ไม่ใช่เจ้าของเรียวกัง เจ้าของเรียวกังคือคุณยายวรนาถ คุณยายบอกว่าเชิญพวก sakuya พักผ่อนได้ตามสบายเลยนะ แต่ที่นี่สกปรกยังกะเรียวกังร้าง ใครมันจะไปหลับลงกันเล่า แถมยังมีชายโรคจิตที่สะสมตุ๊กตาไว้เพียบ โดยในขณะที่พวก sakuya กำลังพัก ชายโรคจิตก็แอบเป่าผงวิเศษใส่ sakuya แต่เธอหลบได้ ขืนโดนผงวิเศษแล้วก็ sakuya จะกลายเป็นหนึ่งในตุ๊กตาของเขา เหล่าตุ๊กตาต่างร้องไห้ พวกเธอคือหญิงสาวที่ถูกเปลี่ยนเป็นตุ๊กตานั่นเองครับ แต่ชายโรคจิตก็เป็นแค่มนุษย์กำจัดไม่ยาก สิ่งที่น่ากลัวของเรียวกังแห่งนี้คือคุณยายวรนาถนั่นก็เพราะคุณยายเป็นอสูรแมวยักษ์ ยายพุ่งเข้างับคอชายโรคจิตจนตุยคาที่ ยายค่อยๆกลายร่างจากมนุษย์ เป็นอสูรแมวยักษ์ตัวใหญ่คับบ้าน แล้วตวัดกรงเล็บโจมตี sakuya อสูรแมวยักษ์เหวี่ยง sakuya อัดกับกำแพงบ้าน ในขณะที่เธอกำลังแย่ ดาบมูรามาสะก็พุ่งมาหาเธอ sakuya คว้าดาบแล้วฟาดฟันกรงเล็บเจ้าแมวยักษ์จนขาดสะบั้น จากนั้นก็ตวัดดาบปลิดชีพจนอสูรแมวยักษ์สู้ขิดไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ชายโรคจิตและอสูรแมวยักษ์ตุยแล้ว เหล่าสาวๆที่กลายเป็นตุ๊กตาก็กลับคืนร่างมนุษย์ พวกเธอกล่าวขอบคุณ sakuya เพราะหากไม่ได้ sakuya ช่วย คงต้องทนทุกข์เป็นตุ๊กตาไปตลอดชีวิต พวก sakuya ออกเดินทางต่อ หนทางไปสู่ภูเขาไฟฟูจิยังอีกยาวไกลนัก โดยในขณะกำลังเดินผ่านป่านั้น ทาโร่ก็สังเกตเห็นกลุ่มโยไคจำนวนมากที่กำลังเฮฮาปาร์ตี้ sakuya บอกว่าอสูรนั้นมีหลายประเภท มีทั้งดีทั้งชั่ว โยไคเหล่านั้นพวกเขาเป็นมิตรไม่ทำร้ายมนุษย์ เวลาต่อมาพวก sakuya เดินทางมาสมทบกับสองนักล่าอสูร คือมิชารางิและนิคาราสุ ตอนนี้ฝนตกหนักจนน้ำท่วม คืนเป็นแบบนี้เราคงต้องว่ายน้ำไปยังฝั่งตรงข้าม แต่แล้วทาโร่ก็บอกว่าเขาเป็นกัปปะแต่เขาว่ายน้ำไม่ได้ หน้านี้กัปปะว่ายน้ำไม่เป็นมีด้วยเหรอเนี่ย โดยมิชารางิที่ไม่ชอบทาโร่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็พูดดูถูกเขา ทาโร่จึงโกรธและวิ่งออกไปข้างนอกทันใดนั้นสายฟ้าก็ผ่าลงมากลางหัวทาโร่จนระเบิดตูมแต่ทาโร่กลับไม่เป็นอะไรเลยสักนิดนั่นก็เพราะจานบนหัวกัปปะสามารถสะท้อนสายฟ้าได้ในเมื่อทาโร่ว่ายน้ำไม่ได้ทุกคนจึงต้องใช้ทางอ้อมเดินทางกันมาสักพักทุกคนก็ต้องหยุดชะงักเพราะภูเขาไฟฟูจิที่เคยขาวโพลนไปด้วยหิมะแต่ในตอนนี้มันกลายเป็นภูเขาสีแดงเพลิงมีลาวาไหลทะลักและมีใบหน้าของอสูรที่กำลังแสยะยิ้มชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิต่างทนทุกข์เพราะหมู่บ้านแห่งนี้โดนอสูรซาบุไรยึดพวกมันคือลูกน้องของอสูรแมงมุมยักษ์และมันได้รับคำสั่งให้มากำจัดพวกซากุยะเหล่านักล่าอสูรเข้าปะทะกับกองทัพอสูรอย่างไม่ยอมแพ้ซากุยะกวัดแกว่งดาบมูรามาสะสูบกินเลือดอสูรจนสู่ขิตเป็นจำนวนมากโดยอสูรซาบุไรตัวสุดท้ายก็โดนพวกซากุยะปิดล้อมและโดนโจมตีด้วยยันผนึกอสูรก่อนจะโดนมูรามาสะฟาดฟันจนแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุแต่ถึงจะกำจัดอสูรได้ก็ยังมีพวกคนชั่วที่แอบมาจับตัวทาโร่อสูรให้ทองคำคนพวกนี้เพื่อให้มันมากำจัดพวกซากุยะมันทำให้ซากุยะโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้เธอโดนมูรามาสะเข้าครอบงำมูรามาสะต้องการเลือดมันครอบงำซากุยะกวัดแกว่งและสูบกินเลือดของพวกคนชั่วจนหมดเกลี้ยงแม้คนพวกนี้จะเป็นคนชั่วแต่พวกเขาก็เป็นมนุษย์ซากุยะรู้สึกแย่ที่มูรามาสะกินคนพวกนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้การที่ดาบมูรามาสะได้กินจนอิ่มนั้นทำให้ดาบทรงพลังขึ้นรวมถึงตัวซากุยะก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยและซากุยะจะใช้พลังนี้กำจัดอสูรแมงมุมให้ได้พวกซากุยะเดินทางมาถึงศาลเจ้าคุซานางิที่ตอนนี้กลายเป็นรังของอสูรแมงมุมไปแล้วอสูรแมงมุมบอกว่ามันหลับไหลอยู่ใต้ศาลเจ้าแห่งนี้ตั้งแต่บรรพกาลแล้วความชั่วร้ายของมนุษย์หล่อเลี้ยงและทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถทะลวงภูเขาไฟฟูจิเชื่อมต่อโลกมนุษย์กับนรกเปิดทางให้เหล่าอสูรออกมาอาละวาดถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนทั่วทั้งโลกให้กลายเป็นนรกแน่นอนเหล่านักล่าอสูรไม่ยอมแน่แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ต้องกำจัดอสูรแมงมุมให้จงได้พวกซากุยะเข้าปะทะกับกองทัพอสูรแมงมุมงัดทุกอาวุธที่มีออกมาสู้กำจัดพวกมันได้เป็นจำนวนมากโดยอสูรแมงมุมยักษ์ก็หลอกใช้ทาโร่ทาโร่หลงผิดเขาจึงทำร้ายซากุยะแต่ถึงอย่างนั้นซากุยะก็ยังปกป้องทาโร่มันทำให้ทาโร่สับสนมากเขาจึงวิ่งหนีไปแล้วเมื่อเหล่านักล่าอสูรอ่อนแอเต็มที่อสูรแมงมุมยักษ์จึงเผยร่างที่แท้จริงออกมาภูเขาไฟฟูจิระเบิดตูมแผ่นดินสั่นสะเทือนจนเกิดเป็นรอยแยกอสูรแมงมุมยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้นตัวมันใหญ่ยักษ์อย่างกับก็อดซิลล่าแถมมีมือเป็นแมงมุมหน้าขนลุกพวกซากุยะต่างพากันเพ่นหนีสุดชีวิตอสูรแมงมุมทำลายหมู่บ้านกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า สองนักล่าอสูรบอกให้ซากุยะรีบหนีไปซะ พวกเขาจะถ่วงเวลามันไว้ มาชิรางิกระหน่ำยิงปืนใหญ่โจมตี แต่อสูรแมงมุมยักษ์กลับไม่บาดเจ็บเลยสักนิด คงถึงเวลาที่ต้องงัดโคตระปืนใหญ่ออกมาใช้ งานนี้ดาบไม่ต้องตัวใหญ่ยังกระไททัน มันต้องเจอปืนใหญ่ยิงอัดหน้า แต่ก็ยังไม่ขนาผิวแมงมุมยักษ์เลยสักนิด อสูรโจมตีกลับด้วยลูกไฟยักษ์ทำลายสะพานจนแหลกเป็นชิ้นๆ ซากุยะไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้จนกว่าจะตุยกันไปข้าง เธอพุ่งเข้าประชิดเหวี่ยงดาบตัดมืออสูรยักษ์จนขาดสะบั้น มันทำให้อสูรยิ่งคลุ้มคลั่ง อสูรแมงมุมปล่อยสายฟ้ากวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศ ซากุยะยกดาบมูรามาสะมากำบังสายฟ้า แต่ก็ต้านได้เพียงไม่กี่วิ อสูรแมงมุมยักษ์ทรงพลังมาก ทั้งหมู่บ้านโดนทำลายจนราบคาบ ซากุยะไม่มีทางสู้ เธอตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต โดยในขณะที่ซากุยะกำลังแย่ ทาโร่ก็กลับมาช่วย จานบนหัวของเขาสามารถสะท้อนสายฟ้าได้ ทาโร่สะท้อนสายฟ้ากลับไปโจมตีอสูรแมงมุมยักษ์จนมันบาดเจ็บสาหัสมาก ทาโร่คว้าดาบมูรามาสะปีนขึ้นไปบนหอคอยแล้วเหวี่ยงดาบดิ่งลงมาเสียบอสูรแมงมุมยักษ์ อสูรแมงมุมกรีดร้อง มันกำลังโดนมูรามาสะสูบกินพลังชีวิต อสูรแมงมุมไม่ยอมแพ้ มันเหวี่ยงทาโร่ทิ้ง จากนั้นมันก็กลายร่าง มีขาแมงมุมจำนวนมากงอกออกมาเพิ่ม แต่ซากุยะไม่ปล่อยให้มันกลายร่าง ดาบมูรามาสะในตอนนี้สูบกินวิญญาณอสูรจนทรงพลังมาก ซากุยะปักดาบลงพื้นปลดปล่อยพลังขั้นสุดยอด อัดใส่อสูรแมงมุมยักษ์ ดาบทรงพลังในระดับที่ทำให้เกิดแผ่นดินแยก ทำลายอสูรแมงมุมยักษ์จนสู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่ออสูรแมงมุมตุยแล้ว เหล่าอสูรที่อยู่ใต้อานัตก็หนีหายไปด้วย ภูเขาไฟฟูจิกลับมาสงบและขาวโพลนไปด้วยหิมะ และโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วครับกับ sakuya Demon Slayer เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย